ข้าพเจ้าอภิวาท เพราะพวกเรามีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะนักเรียนขาวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าในเรื่องของวัฒนธรรมไหนใครทราบบ้างเอ่ยว่าวัฒนธรรมคืออะไรอ่ะเด็กๆขาในเมื่อวันนี้เด็กๆไม่รู้ว่าวัฒนธรรมคืออะไรคุณครูจะมาเล่าให้ฟังว่าวัฒนธรรมเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสองประเภท วัฒนธรรมวัฒนธรรมเนี่ยคือวิถีชีวิต ของมนุษย์ ซึ่งจะปรากฏให้เราเห็นเนี่ยทั้งหมดสองประเภท นั่นก็คือทั้งนามธรรมและรูปธรรม วันนี้เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรมไหนใครทราบบ้างเอ่ยว่า วัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรมในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้าง
วัดปราสาทหินค่ะ วัดปราสาทหรือเปล่าคะ
อ่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเล่าถึงประวัติคร่าวๆของเอ่อองค์พ่อพระนอนนะคะ องค์พ่อพระนอนในบ้านของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าปางพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นพระนอนที่เก่าแก่ในสมัยทวารวดี สมัยนี้เนี่ยเรานั่นก็คือผ้าเงี้ยงนางดำผ้าเงี้ยงนางดำของบ้านเราเนี่ยตัวเส้นลักษณะการทอจะโดดเด่น จะมีลักษณะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ หนูอยากนำเสนอให้เพื่อนๆรู้ค่ะ
ค่ะหนูจ๋าโอเคถ้างั้นเราเนี่ยมาช่วยกันทำวิดีโอสั้นๆดีไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปปรึกษาคุณครูคอมพิวเตอร์กัน ว่าเราเนี่ยจะทำวิดีโอยังไงเพื่อเผยแพร่คนทั่วประเทศลง YouTube ดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวัฒนธรรมของอำเภอสูงเนินกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน
พระนอนหินทรายโบราณอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ตั้งอยู่บ้านคลองขวาง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน แต่เดิมบริเวณนี้เป็นศาสนสถานในสมัยทวารวดี ความยาวประมาณ สิบสามจุดสามศูนย์ เมตร สูง สองจุดแปดศูนย์ เมตร สร้างขึ้นในสมัย ทวารวดี พ.ศ. หนึ่งพันสองร้อย
พระนอนหินทรายเป็นพระพุทธรูปปางเสด็จปรินิพพาน มีพุทธลักษณะแบบทวารวดี พระพักตร์หันไปทางทิศตะวันออกตามขนบของศาสนสถานในศาสนาพุทธ ในส่วนของพระพักตร์ใช้หินทรายแดงสี่ก้อนวางประกอบซ้อนกัน แล้วจึงสลักเป็นรูปวงพระพักตร์ ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างกว้าง ทรงแย้มพระสรวลที่มุมโอษฐ์ชี้ขึ้น ส่วนพระศอกเป็นหินทรายทรงกลมหนึ่งก้อน หนาประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร และพระวรกายประกอบด้วยหินทรายขนาดใหญ่หลายก้อน พระนอนหินทรายเป็นพุทธลักษณะที่เป็นศิลปะทวารวดี ซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มของประวัติศาสตร์
ลักษณะที่โดดเด่นของผ้าเฮี้ยงนางดำ คือ ผ้าถุงที่ใช้นุ่งที่เรียกว่า ผ้าเฮี้ยงนางดำ จะมีสามส่วน ส่วนพกจะเป็นลวดลายเฉพาะของสูงเนิน ซึ่งเป็นผ้าผืน ห้อสีแดงสอดด้วยสีขาว ที่สำคัญส่วนพกจะเป็นลายแนวตั้ง
อย่าลืมแวะมาเที่ยวสูงเนินบ้านเรานะคะ บ๊ายบาย